สวัสดีครับต้องคิวแทนดีครับ วันนี้เรามาดูรถเกี่ยว อีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับไต่โต้ตรงข้างนะครับ แจ๋วเลยครับ ไต่โต้ตั้งตองตองตองตรงล่างครับตองอันครับ ข้าง ข้างข้างซ้ายไต่ตอนเมื่อวานครับ นี่ครับตอนเมื่อวาน ยกขึ้นตอนเมื่อวานครับยกสามคนครับ หนักน่าดูเลยครับโต้ อันนี้เป็นโต้หนักเหมือนกันครับโต้ใบแตก ต้องยกสามคนสี่คนครับห้าคนยกไหวครับยกคนเดียวยกไม่ไหวครับหนักหนักมากเลยครับ มันเป็นเหล็กเลยครับเหล็กเหล็กทั้งหมดเลยครับ เป็นใบแตกทั้งหมดเลย หนักน่าดูครับ โรลเลอร์มีติบครับโรลเลอร์ มีติบตองครับตอง รวมกับตำบลนะครับตำบลก็ รวมกับตำบลก็จะเป็น ติบแปดติบตองนะครับติบแปดข้อครับ นี่ครับ ตรงล่างใหม่เอี่ยมนะครับพี่น้อง นี่ครับล้อนำก็ใหม่ ตรงล่างก็ใหม่เอี่ยมนะครับ ตรงล่าง ตรงล่างนี้ก็ตำ ตำนานอยู่ครับตรงล่างนี้ พ่นสีพ่นตรงล่างใหม่ ลูกค้าเอาลูกค้าตอบสีน้ำเงินครับก็พ่นสีน้ำเงินครับเนี่ย พ่นสีน้ำเงินอีก แรงฤทธิ์ครับ แจ๋วเลยครับ เดี๋ยวปาไปดูตรงนู้นครับดูตรงนี้ก่อนครับ ตอนนี้ก็ไต่น็อตไต่ ตัวเดินไต่โต้แล้วครับใบแตกแล้วครับ นี่ก็ ตอนนี้ก็ ตอนก่อนตัดตัดออกครับตัดออกก็ ตัดออกแต่ก็ไต่ใหม่ครับตัดออก เอากัดกัดถีกัด กัดอันเก่าออกครับก็เอามาไต่ใหม่ ครับตามตัวเดินใหม่ครับ แจ๋วเลยครับ โต้ก็โต้ใหม่ครับ โต้ใหม่เอี่ยมเลยนี่ ตัวเดินก็ใหม่ครับใหม่เอี่ยมทั้งหมดเลยครับนี่ ใหม่เอี่ยมทั้งหมดเลย นะครับ แต่ตัวกันกันโต้แล้วครับกัน กันโรลเลอร์แล้ว ตรงนี้ก็ยังไม่ไต่ครับตรงนี้ยังไม่ไต่ไต่ที่หลังครับ ไต่ใบใบแตกที่หลังอันนี้ไต่ต่ออันครับไต่ต่ออัน ตัวเดินนี่ก็ หนักน่าดูเลยครับตัวเดิน หนักจัดครับ ประมาณนี้ครับ ตอนดึงมามามาตั้งหลังดึงยากครับมันตึงครับโต้มันตึง โต้ก็หนักเลยครับ แต่แกงก็ไต่แล้วครับแกงนี่ ไต่แล้วครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นแท่นเครื่องครับ ใส่น็อตแล้วครับแท่นเครื่อง นี่ครับ แต่น็อตเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ไต่ตั้งตรงข้างนะครับแท่นเครื่อง เดี๋ยวไม่เกินปีหน้าก็ยกขึ้นนะครับไม่เกินปีหน้าก็ยกขึ้นแล้ว ครับ ไต่น็อตไต่อะไรแล้วครับเนี่ยเรียบร้อยแล้ว แจ๋วเลย นี่ก็เป็นอะไรครับอะไร อะไรของลูกเกี่ยวครับเนี่ย อะไรตัวเดิน ตัวตู้ เดี๋ยวปลารูปรอบๆกันครับ นี่รอบๆกันครับ เจ๋วไหมครับ ตามที่เป็ดข้อครับ ข้างนี้ตามเป็ดข้อข้างเดียวตามที่เป็ดข้อ ข้างโน้นตามที่หกก็ นี่ครับ นี่เจ๋วไหมครับ โต้ใหม่เอี่ยมนะครับ ตอนนี้ตอนนี้โต้เดิม ตอนนี้โต้ใหม่ครับซื้อมาใหม่เลย ตรงล่างก็ใหม่หมดแล้ว ตรงล่างตามใหม่หมดครับตรงล่าง นี่ครับเดี๋ยวเลยครับ นี่ก็เป็นแม่แรงครับแม่แรงยกขึ้น อ่าเรียบร้อยแล้ว กอก็ยังไม่ไต่ครับกอไต่ที่หลังครับนี่กอไต่ที่หลัง บันลังก็ตำแล้วบันลังตำแล้วครับ บันลังตำก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกินปีหน้าก็ยกบัลลังก์ขึ้นครับเนี่ย ยกเบาะไต่ ขึ้นไต่กลโตนไต่ปั๊มไต่ ไต่เครื่อง ยกเต้นเครื่องขึ้น ยกปั๊มขึ้น เต็กไต่ตัวเดินเต็ก เต็กกลโตนก็เดินได้แล้วครับ ปั่นตู้ปั่นอะไร ครับ ลูกปืนก็ไต่แล้วลูกปืน นี่ใหม่เอี่ยมเลย นี่ก็ตื้อมาใหม่เอี่ยมเลยครับ นี่ตรงล่างใหม่หมดเลย แจ๋วเลยท่านผู้ชม นี่ครับตาสีขาวครับ สีขาวแรงฤทธิ์สีน้ำเงินแรงฤทธิ์ครับ ประมาณนี้ครับ ยังไม่ไต่แบตครับแบตไต่ที่หลังครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นบอลเล่ครับบอลเล่ พ่นตีแล้วครับพ่นตีแล้ว ก็ดูคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์คิวแทนดีนะครับ ก็ดูคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ